ต่อไปเป็นกระทู้ถามทั่วไปฉบับที่ 4 ของท่านมุกดาพงษ์สมบัตินะครับถามเรื่อง การดำเนินการเพื่อออกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตนิคมสร้างตนเองเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ เชิญผู้ตั้งกระทู้ครับท่านมุกดาครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางมุกดาพงษ์สมบัติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะเรียนขอตั้งกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ราษฎรรอมานานนะคะเรื่องออกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตนิคมสร้างตนเองเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ท่านประธานคะเนื่องด้วยมติ คณะรัฐมนตรี วันที่ 7 เมษายน 2536 ได้อนุมัติให้จำแนกพื้นที่ป่าไม้โคกสูงบ้านดงเนื้อที่ 8,516 ไร่ ออกจากป่าไม้ถาวรเพื่อเป็นเขตนิคมสร้างตนเอง ของกรมประชาสงเคราะห์ประกอบด้วยพระราชกฤษฎีกาปรากฏว่าพื้นที่ 8,516 ไร่ไม่ได้อยู่ในเขตพระราชกฤษฎีกา ประกาศจัดตั้งนิคมในตามในมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ พ.ศ. 2511 กำหนดไว้ว่าการจัดตั้งนิคม ตามมาตรา 6 ในท้องที่ใดให้กระทำโดยพระราชกฤษฎีกาและให้มีแผนที่ประกอบแนบเขตที่ดินของนิคมไว้ท้ายพระราชกฤษฎีกานั้น ข้อเท็จจริงในปัจจุบันพบว่าสมาชิกสร้างนิคมสร้างตนเองเขื่อนอุบลรัตน์เป็นจำนวนมากได้นำเอกสารหลักฐานแสดงทำการทำประโยชน์นค3ลายแปลงไปยื่นออกโฉนดที่ดินเฉพาะรายและเจ้าหน้าที่ที่ดินได้ออกไปลางวัดปักเขต ที่ดินแล้วส่วน ออกโฉนดที่ดินทางสำนักงานที่ดินจังหวัดขอนแก่นสาขาน้ำพองส่วนแยก อำเภออุบลรัตน์ได้พิจารณาเห็นว่าเพื่อให้การออกโฉนดที่ดินเป็นไปโดยถูกต้องและชอบด้วยกฎหมายจึงขอความร่วมมือจาก ผู้ปกครองนิคมสร้างตนเองเขื่อนอุบลรัตน์ตรวจสอบที่ดินลายแปลงจำนวนมากที่นิคมสร้างตนเองเขื่อนอุบลรัตน์ได้ออกหนังสือแสดงทำประโยชน์นค3อยู่ในเขตพระราชกฤษฎีกาประกาศนิคมหรือไม่ท่านประธานทราบไหมคะว่า พื้นที่ 516 ไร่นั้นทาง ที่ดินไม่มีปัญหาและเอกสารที่มีอยู่ แผนที่แนบท้ายเขามีหมดตั้งแต่ที่เขาดำเนินการมาท่านประธานคะตั้งแต่ รู้สึกว่าข้าราชการจะย้ายไปหลายท่านแล้วยกตัวอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ที่ดินส่วนแยกอุบลรัตน์ ท่านตั้งแต่สมัยท่านจุรินทร์มาตราได้ทำหนังสือทวงถาม ถึงอธิบดี ก็ไม่มีคำตอบเปลี่ยนมาถึงท่านณปัจจุบันนี้ พันจ่าโทจำหลัด โทอุสาตั้งแต่ปี 61 ถึง 62 ก็ยังเงียบหายเหมือนขึ้น ทะเลกระทบฝั่งท่านประธานคะการรอคอยนั้นถือว่าประชาชนเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเขาหวังเหลือเกินว่าเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานแต่ไฉนเล่า เอกสารทั้งที่มติครม.ให้แล้วแต่ทำไมการดำเนินงานของ กรม ประชาสงเคราะห์เขาทำหนังสือแม้กระทั่งท่านที่เรียนทราบจาก หน่วยงานนี้ก็ไปตามให้พี่น้องประชาชนนะคะ แล้ว ก็มีหนังสือจากผู้ปกครองนิคมถึงอธิบดี กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการตั้งแต่ปี 59 ก็มีหนังสือนะคะจากท่านปิยวันนะคะพรเศรษฐโสพลตั้งแต่ปี 61 ก็มี แล้วก็มาต่อด้วยคุณท่านผู้ปกครองพัชรีกิจบุญยโชติ ก็ไม่ได้รับคำตอบจากส่วนกลางปัจจุบันนี้พอผู้ ปกครองนิคมได้ย้ายไปแล้วค่ะณปัจจุบันนี้ตำแหน่งนี้ยังว่างเพราะฉะนั้นความอ้างว้างตรงนี้เราจะพึ่งใคร ในเมื่อหน่วยงานไม่ดำเนินการ ที่ดินที่แล้วของ เจ้าหน้าที่ที่ดินก็ไม่กล้าออกเพราะว่าจะหมิ่นเหม่หรือไม่ผิดกฎหมายหรือไม่ ทำหนังสือทวงถามไปแล้วก็มีหนังสือตอบรับไม่มีเลยกับท่านประธานคะเพราะฉะนั้นฉันขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่าจะดำเนินการออกโฉนดที่ดินที่เขามีเอกสารนค3ให้เนี่ย จะให้ออกได้หรือไม่ หากไม่ดำเนินการหรือดำเนินการได้ขอทราบเหตุผลประการใดมันติดตรงไหนในเมื่อมติครม.อนุมัติให้แล้วแต่ทำไม หน่วยงานจึงละเลยถึงป่านนี้นะคะ ถ้าจะไล่ระยะเวลาที่รอคอยเหมือน หลายท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นคือ หน่วยงานของรัฐ มองเห็นความสำคัญหรือไม่ในประเด็นนี้เพราะฉะนั้นเรียนขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่าความชัดเจน จะดำเนินการอย่างไรเหตุผลอย่างไร กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีนโยบายไหม ที่จะออกสำรวจข้อเท็จจริงเพื่อออกโฉนดที่ดิน เฉพาะรายในเขตอาจจะไม่เฉพาะเขื่อนอุบลรัตน์นะคะนิคมอาจจะมีหลายๆแห่งทั่วประเทศ เรียนอาจจะเป็นตัวอย่างของหลายนิคมที่ทางกรมไม่ดำเนินการหรือทางกระทรวงที่ปล่อยปละละเลยถึงขนาดนี้ต่อสมาชิกที่เขาครอบครองที่ดินอยู่เพราะนั้นข้อแรกเรียนขอถามท่านในเรื่องประเด็นนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีจุติตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ กับผมนายจุติไกรฤกษ์ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ขอตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านมุกดาพงษ์สมบัติ ซึ่งมีความห่วงใย ในเรื่องที่อยู่ที่ทำกินของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก ผมเข้าใจนะครับในความทุกข์ของคนที่เป็นสส ที่ มีความลำบากในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งแล้วก็มีความอึดอัดว่าเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่เดินหน้า ได้ไปตรวจสอบเรื่องนี้และอยากจะรายงานให้ท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติทราบนะครับเพื่อได้ทราบเป็นเหตุผลและบันทึกไว้ในรายงานการประชุม แล้วก็จะได้ติดตามแก้ไขปัญหาท่านต่อไป ประเด็นก็อย่างที่ท่านได้เรียนมาครับว่านิคมสร้างตนเองเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนั้น จัดตั้งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้ง นิคมสร้างตนเองท้องที่ อำเภออุบลรัตน์เนี่ยพุทธศักราช 2528 ครับ แล้วหลังจากนั้นวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2536 นะครับคณะรัฐมนตรีมีมติให้จำแนกพื้นที่ป่าไม้ออกมานะครับบ้านโคกสูงบ้านดง เป็นพื้นที่ 8,516 ไร่ ซึ่งในปีพุทธศักราชขณะนั้นเนี่ย ที่มอบให้เป็นกรมประชาสงเคราะห์ นะครับเป็นนิคม ปรากฏว่าในปี 2536 หลังจากนั้นไม่นาน กรมประชาสงเคราะห์ก็ เปลี่ยนมาสังกัดจากกระทรวงมหาดไทยมาเป็นกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม นะครับก็เชื่อว่า ร่างกฤษฎีกาเสนอครม.ออกพระราชกฤษฎีกานั้นก็ คงจะมีปัญหาในการข้าราชการคงจะต้องย้ายจากกรมประชาสงเคราะห์ หน่วยงานเดิมมาอยู่สังกัดกระทรวงแรงงาน หลังจากนั้นแล้วปรากฏว่า กรมประชาสงเคราะห์เนี่ยก็ได้ ทำเรื่องที่จะเตรียมออกพระราชกฤษฎีกาแล้วปรากฏว่า ใช้เวลาประมาณ4ปีครับปีพุทธศักราช 2540 ได้ไปตรวจสอบพื้นที่ให้ตรงกับพื้นที่จริง เดินสำรวจนะครับ ใช้เวลาประมาณ5ปีเสร็จปี 2545 ในขณะที่ปี 2545 จะเสนอให้ออกพระราชกฤษฎีกาให้สมบูรณ์พร้อมแผนที่แนบท้าย พระราชกฤษฎีกา ก็ปรากฏว่า กรมประชาสงเคราะห์ ในขณะนั้นนะก็ปรับ มาเป็นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อีก เป็นกระทรวงที่3นะครับผมเชื่อว่ามันคงหลุดไประหว่างที่เปลี่ยนตัวกระทรวง เปลี่ยนชื่ออธิบดีเปลี่ยนผู้บริหารอย่างที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ทราบว่าก็มีการลาออกไปเกษียณไปก็ไม่มีใครติดตามนะครับฉะนั้น เมื่อเรื่องกำลังทำจะมาให้ดีๆแล้วปรากฏว่าแก้เสร็จเรียบร้อยจะทำอะไรก็ตามเนี่ย แล้วท่านก็บอกว่าปี 2560 จะทำต่อได้ไหมก็ปรากฏไปดูในแค่แง่ของข้อกฎหมาย ปรากฏว่าในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของร่างรัฐธรรมนูญปี 2549 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราว เราจึงไม่สามารถจะหยิบยกไอ้งานของรัฐธรรมนูญฉบับ 2549 มาต่อเนื่องในปี 2560 ได้ นั่นก็อยากจะกราบเรียนท่านว่าตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่ เราจะต้องทำก็คือต้องกราบเรียนท่านตรงว่า ต้อง นับศูนย์ เริ่มต้นหนึ่งใหม่นะครับฉะนั้นก็บอกว่าการจะออกพระราชกฤษฎีกาให้ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย มีกฎหมายใหม่อีกหลายข้อที่ต้องทำนะครับผมจะลำดับให้ท่านฟังนิดนึงว่ามีประมาณกี่ขั้นตอนนะครับ กระบวนการก็คือ1การจะออกพระราชกฤษฎีกาใหม่เนี่ยเพื่อให้ราษฎรนั้นมีที่ดินทำกินได้ถูกต้อง 8,516 ไร่เนี่ยต้องจัดทำร่าง ซึ่งมีประมาณแค่3มาตรา ตรงนี้อาจจะไม่ได้ใช้เวลามากเท่าที่ควรแต่วันนี้มีกฎหมายใหม่เพิ่มขึ้นมาคือว่า ราชการนั้นต้องรับฟังความคิดเห็น จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือจะต้องไปตรวจสอบแผนที่แนบท้ายให้ถูกต้องตามความเป็นจริงของพื้นที่จริงนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะต้องนำสิ่งเหล่านี้มาประกอบกันแล้วก็เสนอเข้าคณะรัฐมนตรี เมื่อคณะรัฐมนตรีได้รับเรื่องแล้วรับหลักการแล้วก็จะส่งเรื่องนี้ไปให้กับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา พิจารณานะครับ เมื่อสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาแล้ว ส่งกลับมาให้คณะรัฐมนตรีเมื่อเห็นชอบก็สามารถส่งไปประกาศ บังคับใช้ได้ นั่นนี่คือขั้นตอนที่อยากจะกราบเรียนท่าน ในขณะนี้ครับว่ามีขั้นตอนอย่างนี้ แต่ว่าก็ตั้งใจที่จะทำ แล้วก็อยากจะกราบเรียนท่านว่า เมื่อเป็นผลเช่นนี้ผมเข้าใจถึงความทุกข์ยากของพี่น้องนะครับที่รอกันมานาน ผมทราบดีว่าสมัยผมเป็นเด็กๆผมเคยตามบิดาผม ไปที่นิคมทุ่งสารจังหวัดพิษณุโลก ปีพ.ศ. 2512 ผมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมผมเพิ่งไปมอบโฉนดให้เขา 2562 50 ปี ผมก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนอื่นจังหวัดอื่นอำเภออื่น ก็พยายามจะทำทุกอย่างที่จะให้ สำเร็จนะครับเบื้องต้นก็อยากจะกราบเรียนท่านอย่างนี้ว่า หลังจากที่โควิดเนี่ยซาลงก็ ผมจะไปลงพื้นที่พบกับท่านกับพี่น้องประชาชนด้วยตนเองนะครับไปยืนยันเจตจำนงว่าเราจะทำให้สำเร็จให้ได้นะครับ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยผมจะมอบท่านอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับ มอบผู้ปกครองนิคมซึ่งคงจะต้องตั้งภายใน 2-3 เดือนนี้แล้วก็มอบผู้ตรวจราชการกระทรวง ประสานงานกับท่านสสอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อเดินเรื่องนี้เดินไปได้อย่างรวดเร็วแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าวันนี้เนี่ย ต้องเรียนกันตรงๆว่าปัญหามันคือต้องมีงบประมาณในการจัดทำเดินสำรวจ 8,516 ไร่ใหม่ ซึ่งงบ 64 เนี่ยไม่มี จะต้องขอในปีงบ 65 แต่สิ่งที่เราจะทำให้ก่อนโดยที่เราไม่ต้องรองบประมาณคือการร่างพระราชกฤษฎีกาขั้นตอนอะไรให้เสร็จก่อน แล้วเมื่อได้รับงบประมาณปี 65 แล้วก็จะดำเนินการสำรวจ ให้เร็วที่สุดนะครับก็เลยกราบเรียนให้ทราบครับ
เชิญท่านมุกดาถามได้อีกหนึ่งครั้งครับเชิญครับ
ก่อนเรียนจะถามท่านฟังแล้วก็เหนื่อยแทนพี่น้องเหลือเกินค่ะท่านขา ต้องอ้างรัฐธรรมนูญต้องผ่องถ่ายเปลี่ยนมาแล้ว3กระทรวง ฟังแล้วเนี่ยมองแล้วแสงสว่างไปอุโมงค์ลิบหลีเหลือเกิน ที่จะเห็น ความสำเร็จแก่พี่น้องประชาชนขอบคุณที่ท่านว่าสมัยเด็กๆท่านก็ได้เล็งเห็นปัญหานี้และประสบกับตัวเองก็ถือว่าเป็นบุญที่เราจะได้เจอเราที่ได้เห็นรัฐมนตรีที่รับผิดชอบในเรื่องนี้เพราะนั้นเรียนว่า ถ้าบอกว่า ปรับเปลี่ยนมา3กระทรวงท่านก็ทราบดีว่าตั้งแต่ปี 2540 มาปี 2545 ฟังดูแล้วก็เหนื่อยนะคะท่าน อยู่ระหว่างการดำเนินการแล้วจัดทำร่าง เราจะรออีกเมื่อไหร่ล่ะคะท่าน แล้วแม้กระทั่ง หัวหน้าผู้ปกครองนิคมก็ยังไม่ได้ตั้งท่านว่ารออีก3 เดือน 2-3 เดือนจะตั้ง ท่านทราบไหมคะว่าพี่น้องประชาชนลงขันกัน ทำเอกสารแผนที่ให้เรียบร้อยเลยค่ะท่านขายังไม่ได้เอาขึ้นจอให้ท่านดูเดี๋ยวท่านจะมอบผ่านท่านประธานให้ท่านนะคะว่าที่ดินเขาพร้อมที่จะออกให้เพียงแต่ว่าทางกรมเรารับรองได้ไหมว่าพิสูจน์สิทธิ์หรือเดินพิสูจน์เขาพิสูจน์แล้วค่ะปักหลักปักเขตเรียบร้อยหมดแล้วติด นิดเดียวพระราชกฤษฎีกาเท่านั้นมีทางออกไหมคะท่านขาว่าทำอย่างไรพิสูจน์สิทธิ์แล้วเดินแล้วเรียบร้อยมีแผนที่เรียบร้อยอย่างนี้ แล้ว ทำไมหน่วยงานของเราต้องรออะไรอีกล่ะคะขั้นตอนของพวกเราทำไมมากมายขนาดนั้นในเมื่อเรามีเอกสาร เรามีหลักฐานของ ประชาชนครอบครองบางคนมีแค่ไร่เดียวค่ะ ที่อยู่อาศัยแค่นั้นเองแต่ทำไฉนเล่า เขาถึงไม่ได้แค่นี้เขาความเข้าใจของประชาชนแค่นี้เขาร้องขอผ่านดิฉันมาว่า ท่านรัฐมนตรีค่ะถ้าท่านบอกว่าท่านเคยประสบมาแบบนี้ยิ่งขอบคุณจริงๆแต่มีวิธีการไหมที่ท่านบอกว่าต้อง รอร่างรอช่วงผ่องถ่ายรัฐธรรมนูญแล้วก็เปลี่ยนผ่านแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ท่านก็ยังไม่ได้แต่งตั้งแล้วคนที่รับผิดชอบผู้ปกครองนิคมเขาไม่กล้าหรอกค่ะท่านขา แล้วท่านบอกว่าแล้วเมื่อไหร่ท่านจะว่างท่านบอกว่าท่านจะไปเยี่ยมด้วยตนเองจะให้ผู้ตรวจไปจะให้ใครไป ท่านไม่ต้องไปก็ได้ค่ะ ท่านสั่งเลยเดี๋ยวเดินได้ค่ะ เดี๋ยวพาเจ้าหน้าที่ไปได้เพราะเราไปเดินมาแล้วหลายรอบแล้วค่ะท่าน เพียงแต่รอพระราชกฤษฎีกาเท่านั้นลัดขั้นตอนได้ไหม มีเอกสารแล้วมีแผนที่แล้วใครอยู่ใครนั่นยังไงมีคำร้องฝ่ายที่ดินเขาพร้อมทำให้หมดแล้วเพียงถามท่านคำถามสุดท้ายว่า คำถามที่สองนะคะท่าน กระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ท่านว่ามีแผนงานมีโครงการดำเนินการเพื่อออกพระราชกฤษฎีกานั้นเรียน ท่านเรียนทราบค่ะแต่อยากถามว่า ปีใด เวลาใด ที่เพื่อจะให้สมาชิกของเราใน อำเภออุบลรัตน์ของเราสองตำบลนี้ อาจจะเป็นแบบอย่างให้นิคม ทั่วประเทศเราก็ได้การช้าการเร็วท่านผู้ เป็นเสนาบดี ท่านเป็นผู้ดูแลท่านรู้ปัญหาเพราะนั้นได้ไหมที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดและเร็วขึ้น ในรายละเอียดว่าให้แก่สมาชิกของเราได้เมื่อใดกราบพระคุณกับท่านค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีจุติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้มีเกียรติ ผมคิดว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าตอบความจริงกับท่านนะครับผมไม่ต้องพูดเอาใจว่า อย่างโน้นอย่างนี้แต่ว่าความจริงก็คือความจริง สิ่งที่ผมถามข้าราชการที่มารายงานเนี่ยผมถามคล้ายๆกับท่านว่า ทำไมต้องให้ชาวบ้านเขารอขนาดนั้น มีวิธีลัดที่จะทำอย่างอื่นได้ไหมนะครับประเด็นก็คือทุกคนถูกบีบบังคับด้วยขั้นตอนของกฎหมายซึ่งต้องทำถ้าไม่ทำแล้วเนี่ยกระบวนการไม่ถูกต้องมันก็จะไม่กรมที่ดินก็จะไม่สามารถออกโฉนดให้ได้ฉะนั้นสิ่งที่จะกราบเรียนท่านให้สบายใจได้คือว่าเราจะไม่รองบประมาณที่จะเดินสำรวจซึ่งจะต้องมางบประมาณปี65นะครับแต่สิ่งที่เราจะทำได้เลยคือขณะนี้คือทำเลยคือจัดทำร่างนะครับแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยระหว่างนี้ทำได้เลยนะครับ ส่วนการที่จะต้องใช้เวลาคือเรื่องของตรวจสอบพื้นที่ 8,516 ไร่ถึงแม้ว่าประชาชนจะรับรองมาแล้วส่วนหนึ่งแต่นั้นไม่ได้แก้ปัญหาเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็จะต้องไปเดินสำรวจด้วยตนเอง อีกรอบหนึ่ง ถึงจะให้เจ้าหน้าที่สามารถเซ็นรับรองได้ฉะนั้นขั้นตอนที่จะช้าคืออยู่ที่ตรวจสอบพื้นที่จริง 8,516 ไร่ ข้าราชการ ท่านทีมงานที่มารายงานผมบอกว่าเชื่อว่า 2564 เสร็จผมไม่เชื่อครับว่าเสร็จ ที่ผมไม่เชื่อเพราะผมคิดว่า ถ้าเมื่อต้องรองบประมาณจะเดินสำรวจ ก็ต้องเป็น1 ตุลาคม 2564 ถ้าเกิดใช้เวลาตรงนั้นประมาณสัก6 เดือนไม่เกิน เสร็จ กระบวนการเอาเข้าคณะรัฐมนตรีเนี่ยผมก็เชื่อว่า ไม่เกิน18 เดือนจากนี้น่าจะคลอดออกมาเป็นพระราชกฤษฎีกาได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราก็ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจแต่ผมเรียนท่านให้ความมั่นใจว่าที่ผมจะไปดูด้วยตนเองนั้นไม่ได้เอาใจอะไรหรอก แต่ว่าจะให้เห็นว่าคนเป็นผู้แทนราษฎรมาจากประชาชนก็ต้องเอาจริงเอาจัง ในทุกข์ของเขานะครับประโยชน์ของเขา ก็จึงบอกว่าขณะที่ยังไม่มีผู้ปกครองนิคมก็จะมอบอธิบดี มอบผู้ตรวจราชการกระทรวงแล้วก็เมื่อมีผู้ตรวจผู้ปกครองนิคมแล้วเขาจะทำงานกับท่านได้อย่างใกล้ชิดในพื้นที่นะครับงั้นกราบเรียนท่านประธานว่า จะไม่มีอะไรรอช้าอะไรที่ทำได้จะทำก่อน อะไรที่ข้ามขั้นตอนไม่ได้เพราะเป็นกฎหมายก็ต้องเคารพกฎหมายครับท่านนั้นก็ขออนุญาตที่อาจจะไม่ถูกใจที่ได้ยินแต่ว่าเป็นความจริงที่อยากจะกราบเรียนครับขอบพระคุณครับ
ครับเป็นการจบ ระเบียบวาระที่ 1.2 กระทู้ถามทั่วไปนะครับ